بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله นะครับก็ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในค่ำคืนนี้นะหะดีษนี้นะครับรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับ ท่านอิบนุอับบาสเนี่ยนะครับเป็นซอฮาบะห์นะที่อายุน้อย นะครับที่ท่านพบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านอิบนุอับบาสนะครับหรือชื่อจริงๆของท่านคือท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสนะทั้งตัวท่านแล้วพ่อของท่านเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมดเลยนะอับบาสมีศักดิ์เป็นลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นกัน นะดังนั้นท่านอิบนุอับบาสนะก็มีศักดิ์เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับท่านนบีนะแต่ว่าอิบนุอับบาสเนี่ยอายุน้อยกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิบนุอับบาสนะครับมีลักษณะพิเศษที่อัลลอฮ์ให้นะครับนั่นก็คือท่านเนี่ยเป็นคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาให้ในขณะที่อิบนุอับบาสยังเด็ก นะอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีล ท่านนบีขอดุอาให้อิบนุอับบาสเนี่ยนะครับให้มีความเข้าใจในศาสนา และขอให้อัลลอฮ์เนี่ยสอน ให้อิบนุอับบาสมีความรู้ในการอธิบายอัลกุรอานนะดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือตัฟซีร นะครับเราจะเห็นทัศนะที่มาจากท่านอิบนุอับบาสเยอะมากๆนะครับอิบนุอับบาสจะเยอะมากๆในเรื่องของการอธิบายอัลกุรอาน นะครับอัลกุรอาน นะนี่คืออิบนุอับบาสนะฮะ อิบนุอับบาสเนี่ยก่อนที่จะไปคุยในเรื่องราวหะดีษนะผมให้รู้จักอิบนุอับบาสท่านอิบนุอับบาสสักนิดหนึ่ง อิบนุอับบาสเป็นเด็กพี่น้องอายุน้อยมากนะครับหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปเนี่ย นะวะฟาตอิบนุอับบาสก็ยังมีอายุน้อย จนมาในยุคท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับท่านอุมัรเนี่ยเมื่อเป็นคอลิฟะห์ ท่านอุมัรในการประชุมครั้งหนึ่งในการมุชารัตนะในการหารือกับบรรดาซอฮาบะห์อาวุโสเนี่ย ท่านก็เคยชวนอิบนุอับบาสเข้าไปใน ห้องประชุมร่วมกับท่าน บรรดาซอฮาบะห์อาวุโสนะครับอิบนุอับบาสเข้าไปเนี่ยก็เห็นบรรดาซอฮาบะห์ที่ระดับเคยออกสงครามบาดัรกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้มีอายุทั้งนั้นเลยและผู้อาวุโสทั้งนั้น ผู้อาวุโสซอฮาบะห์ที่อาวุโสก็บอกกับท่านอุมัรนะครับว่า อิบนุอับบาสเป็นเด็กทำไมท่านอุมัรจึงเอาเข้ามาในที่ประชุมด้วย ลูกๆเราก็อายุเท่ากับอิบนุอับบาสนี่แหละ แต่ท่านอิบนุท่านอุมัรเนี่ยรู้จักอิบนุอับบาสดีในความรู้และความ เฉลียวฉลาดนะครับของท่านอิบนุอับบาส ท่านอุมัร จึงถาม นะกับ บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนั้นหมดว่า ท่านอธิบายยังไงกับซูเราะห์ นะครับอันนัสรุ อิซาจาอะนัสรุลลอฮิวัลฟัต นะครับวะรออัยตันนาสยดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาจนกระทั่งจบอายะห์ จบซูเราะห์ ซอฮาบะห์ก็ตอบเงียบบ้างอะไรบ้าง แต่ท่านอุมัรจึงถามอิบนุอับบาสว่าอิบนุอับบาสเจ้าลองตอบสิว่า ซูเราะห์นี้เนี่ยอัลลอฮ์ลงมาเพื่อประสงค์เป้าหมายอะไร ท่านอิบนุอับบาสจึงตอบกับท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบและบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นว่า อิซาจาอะนัสรุลลอฮิวัลฟัต อันนัสรุที่ลงมาตรงนี้เนี่ย เพื่อเป็นการแจ้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รู้ว่า อาญันท่านนบีนั้นอีกไม่นานแล้วท่านนบีจะวะฟาตหรือเสียชีวิต พี่น้องซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ประทับใจแล้วก็ตะลึงนะพี่น้องในความรู้ของเด็กคนนี้ บรรดาซอฮาบะห์อาวุโสจึงให้การยอมรับแก่ท่านอิบนุอับบาสว่าท่านคือคนและเป็นซอฮาบะห์ที่มีความรู้มากๆคนหนึ่ง นะครับจนกระทั่งท่านเสียชีวิตพี่น้องอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านอิบนุอับบาสได้รายงานหะดีษนี้นะพี่น้องท่านได้กล่าวว่ากอลกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า ละยักรออันนัลกุรอาน นาสุมินอุมมะตี นะท่านนบีบอกว่า ในประชาชาติของฉันเนี่ยนะ จะมีกลุ่มชนนะมีคนจำนวนมากที่อ่านอัลกุรอาน นะท่านนบีบอกในกลุ่มในประชาชาติของฉันเนี่ยจะมีคนอยู่จำนวนมากที่อ่านอัลกุรอาน ยัมรุกูนมินัลอิสลามกะมายัมรุกุสซะฮัมมินัลรอมียะห์ แต่คนที่อ่านกุรอานเหล่านี้เนี่ย เขาจะออกจากอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่ออกจากคันธนูออกไปเลย เหมือนกับลูกธนูที่ออกจากธนูเวลาคนยิงธนูแล้วยิงออกไปเลยพี่น้องเราเคยยิงธนู นะเวลาเราปล่อยเชือกปุ๊บลูกธนูมันเด้งออกไปเร็วมาก นั่นท่านนบีเปรียบเทียบคนเหล่านี้ว่าเขาจะออกจากอิสลามเหมือนกับความเร็วของลูกธนูแบบนี้เลย ไปเร็วมาก นั่นคือการหลุดพ้นจากอิสลามพี่น้อง ตรงนี้เนี่ย อธิบายได้ยังไงครับพี่น้องนบีบอกว่า อุมมะห์ของฉันเนี่ยจะมีบุคคลที่อ่านอัลกุรอาน แต่พวกเขาจะออกจากศาสนาอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่ออกเวลาโดนยิงเลย แสดงว่าหะดีษซอฮีฮ์หะดีษนี้นะพี่น้องบอกนะฮะท่านนบีกำลังจะเตือนเราว่า ถึงแม้วันนี้คนคนหนึ่งจะอ่านอัลกุรอานเป็นประจำ นะ อัลกุรอาน นะครับ อิบาดัตโดยการอ่านใช่ถูกต้อง วันนี้คนคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานถือเป็นอิบาดัตที่ยิ่งใหญ่ อิบาดัตที่อัลลอฮ์รัก แต่เรายังไม่สามารถรับประกันได้ว่าเราอ่านกุรอานแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่รอดพ้นจากไฟนรก ขนาดอ่านกุรอานแล้ว ยังไม่แน่ว่าจะรอดจากนรกหรือไม่ แล้วถ้าคนไม่อ่านเลยล่ะครับพี่น้องอันนั้นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย แล้วคนแบบไหนที่ท่านนบีบอกว่าอ่านกุรอานแล้วแต่กลับออกจากอิสลามตรงนี้อุลามะจึงต้องอธิบาย ตรงนี้แหละพี่น้องหะดีษท่านนบีเนี่ย เราไม่สามารถจะอ่านแค่ตัวบทหะดีษและสามารถเข้าใจได้เลยเป็นไปไม่ได้ เราต้องอาศัยการอธิบายของนักวิชาการของอาเลมของอุลามะ เพื่อเราจะได้เข้าใจว่าท่านนบีพูดกับเราเนี่ยท่านนบีต้องการจะบอกอะไรเราจำเป็นตรงนี้แหละเราจึงต้องมีบรรดาอุลามะที่จะต้องถ่ายทอดความรู้ออกมารุ่นต่อรุ่น ตรงนี้นบีเตือนไงพี่น้องนะครับจนอุลามะมาอธิบายว่า หะดีษนี้เนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะบอกว่า จะมีกลุ่มชนนะครับแต่ว่ากลุ่มชนนี้เนี่ยยะตีบะดะฮุม จะมาหลังจากซอฮาบะห์ นะแสดงว่าคนแบบนี้เนี่ยนะครับในซอฮาบะห์ท่านจะไม่มีคนแบบนี้ แต่เมื่อมีมาคนหลังจากซอฮาบะห์ของท่านนบี นะหลังจากซอฮาบะห์เนี่ยนะ เขาเนี่ย จะแสดงตัวชัดเจนต่อหน้าบรรดามุสลิมทั้งหมดว่าเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนา เขาเป็นคนที่อ่านอัลกุรอาน นะ คนกลุ่มนี้เนี่ยอ่านอัลกุรอานพี่น้องอ่านกุรอาน ศึกษาเรื่องราวของศาสนา นะคนประเภทที่ท่านนบีบอกว่าอ่านกุรอานแต่จะหลุดออกจากอิสลามคนประเภทนี้เป็นกลุ่มชนที่อ่านอัลกุรอาน ไม่ใช่คนญะเฮนะพี่น้องอ่านกุรอานได้ นะ และบิอัลซินะติฮิมอ่านเนี่ยทำนองเดียวเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์อ่านพี่น้องอ่านอ่านอ่านถูกต้องเลยแหละครับ แต่ เขาเหล่านั้น กุรอานไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้เลย นะ ไม่สามารถจะให้สติปัญญาอะไรแก่เขาได้เพราะอะไรพี่น้องเพราะคนเหล่านี้เนี่ยอ่านอย่างเดียว แต่ไม่มีความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นกับอัลกุรอานที่เขาอ่าน ชัดเจนนะฮะ คนที่ กลุ่มนี้เนี่ยเขาขยันอ่านอิบาดัตขยันมากแต่มีความเขลาในเรื่องของกุรอานไม่รู้เรื่องในสิ่งที่อัลลอฮ์บอก ไม่เข้าใจว่าอัลลอฮ์พูดยังไง นะไม่เข้าใจและไม่สนใจไม่อะไรเลยพี่น้อง คนแบบนี้นะครับพี่น้องเมื่อเกิดความเขลาต่ออัลกุรอาน ถึงแม้ว่าเขาจะอ่านแต่เขาไม่รู้ในฮะกีกัตหรือความหมายของอัลกุรอาน และไม่รู้เป้าหมายที่อัลลอฮ์ต้องการบอกอะไรสุดท้ายความญะเฮจึงเกิด เมื่อความญะเฮจึงเกิดเขาจึงตัดสิน จึงดำเนินชีวิตไปตามอารมณ์ที่เขาต้องการโดยไม่ได้ตามอะไรอัลกุรอานเลย หรือถ้าจะตามกุรอานเขาก็จะตามในแบบที่เขาเข้าใจกันเอง นี่แหละครับพี่น้องจึงเกิดกลุ่ม เลวร้ายต่างๆนานาขึ้นโดยที่พวกเขาเหล่านั้นก็อ้างอัลกุรอานทั้งนั้นเลย ภายนอกดูเคร่งครัดศาสนาแต่ในลึกๆเขาสามารถ ที่จะฆ่าคนที่จะทำร้ายมุสลิมที่จะเป็นศัตรูกับคนเขาสามารถทำได้หมดเลยกลุ่มลักษณะแบบนี้พี่น้องเคยเกิดขึ้นในยุคซอฮาบะห์ เราจะเจอกลุ่มชนเขาเรียกว่ากลุ่มชนคอวาริจ นะคอวาริจเนี่ย ถามว่าคอวาริจคือใครพี่น้องแน่นอนเป็นพวกสุดโต่งทางศาสนา คนเหล่านี้อ่านอัลกุรอาน คนเหล่านี้นะครับพี่น้องเคร่งครัดในหลักการศาสนา แต่วงเล็บ คนเหล่านี้มีความสุดโต่งเพราะขาดความเข้าใจในศาสนาคนเหล่านี้พี่น้องครับจึงมีบรรดาผู้ที่ฆ่าลูกซอฮาบะห์เกิดขึ้น บรรดาผู้ที่ฆ่าซอฮาบะห์เกิดขึ้นเกิดจากคนเหล่านี้พี่น้อง พวกคอวาริจอ่านอัลกุรอานพวกคอวาริจซอฮิดภายนอก เคร่งครัดศาสนามากขอโทษนะครับกลุ่มคอวาริจที่ผมพูดถึงเนี่ย เคร่งครัดชนิดที่ว่าเขาไม่พูดโกหกเลยเพราะเขาถือเป็นกะบาอิรนะฮะ แล้วการกะบาอิรของคอวาริจเขาถือว่าใครทำบาปใหญ่คือหลุดจากสภาพมุสลิมทันที คอวาริจจึงไม่โกหกแต่คอวาริจเป็นกลุ่มสุดโต่งใครค้านกับเขา ใครไม่ตรงกับพวกเขาเขาสามารถฆ่าได้เลยพี่น้องถึงแม้ว่าจะเป็นระดับซอฮาบะห์ก็ตาม เกิดขึ้นไหมครับในสมัยซอฮาบะห์กลุ่มคนเหล่านี้เกิดขึ้น ฆ่าลูกของซอฮาบะห์เกิดขึ้นไหมฮะเกิดขึ้น เกิดสร้างความเสียหายในสังคมเกิดขึ้นบอกเกิดขึ้นทั้งที่เขาอ่านอัลกุรอานนี่แหละครับพี่น้อง คนลักษณะประเภทหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่า เรียนอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานขยันอ่านกุรอานแต่ไม่เข้าใจอะไรเลยกับอัลกุรอานนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก นี่คือคนที่จะออกจากอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่พุ่งออกจากการยิงธนูออกไปทันที วันนี้พี่น้องที่ที่รักทุกท่าน เมื่อผมพูดอย่างนี้นะครับพี่น้องเราอ่านอัลกุรอานทุกคนอย่าท้อถ้าอย่างนั้นเราต้องเลิกอ่านบอกเปล่าถ้าเลิกอ่านยิ่งหนักอีกกระทง เราอ่านกุรอานดีแล้ว แต่เพิ่มในการศึกษาอัลกุรอานเข้ามาอีกในชีวิต ไม่ยากพี่น้องครับในการศึกษาอัลกุรอาน อย่าไปมองว่าภาษาอาหรับเป็นเรื่องยาก ภาษาอังกฤษ พี่น้องเราไม่ได้คุ้นเคยภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้นตอนขอโทษนะครับตอนพ่อแม่เราร่วมหลับนอนจะมีเราตอนแรกอ่านดุอาภาษาอาหรับบางคนไม่จำจดเข้าห้องนอนอีกเข้าหอคืนแรกนะขออาจารย์อาจารย์มีดุอาอะไรนะอ่านก่อนร่วมประเวณีก่อนร่วมหลับนอนกับเมีย บอกอ่านแบบนี้นะบิสมิลลาฮิอัลลอฮุมมะจันดิมินัชชัยฏอนอ่านจำไม่ได้เอาจดเข้าไปอ่าน ฝึกอ่านจนจำร่วมหลับนอนภรรยาอินชาอัลลอฮ์ได้ลูกออกมาสอนแล้วพี่น้องดู ร่วมหลับนอนภรรยาตอนแรกอ่านกุรอานอ่านดุอาเป็นภาษาอาหรับ นะฮะ เวลาคลอดลูกออก เรามีอาซานที่หูขวาลูก ภาษาอาหรับ เวลาลูกเติบโตขึ้นมา <coughs> สอนอลิฟบาตาลูกภาษาอาหรับ เราเนี่ยตั้งแต่เกิดพี่น้องไม่ได้คุ้นภาษาอังกฤษเลย พี่น้องอ่านดุอาลองพูดภาษาอังกฤษไหมฮะตอนจะร่วมหลับนอนกับเมียน่ะ ตอนจะนอนกับภรรยาเนี่ยพี่น้องพูดภาษาอังกฤษไหมฮะให้อยู่ไม่ ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ นะเวลาเราร่วมหลับนอนเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ ตั้งแต่เริ่มก่อนจะมีลูกเราอ่านดุอาภาษาอาหรับ เวลาลูกคลอดออกมาพี่น้องลอง เอ่อ Still Loving You ในหูขวาของลูกไหมครับหรือเราร้องเพลงในวันหน้าพี่น้องในหูของลูกเปล่า อาซานภาษาอาหรับ ลูกโตขึ้นมาสอนอลิฟบาตาให้ลูกเรายังไม่ได้สอน เอ บี ซี ด้วยซ้ำ นะเราสอนอลิฟบาตาให้ลูกก่อนเราสอนลูกในเรื่องอิสลามก่อนจะสอนภาษาอังกฤษด้วยซ้ำ แต่วันนี้เราเติบโตมาเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษง่ายภาษาอาหรับยากเลยไม่อยากเรียนและก็ไม่สนใจอะไรเลยเกี่ยวกับอัลกุรอานนี่คือความเข้าใจผิดมาก ภาษาไม่ได้ผิดพี่น้องแค่จะเป็นอังกฤษจะเป็นสเปนอะไรก็แล้วแต่เรียนได้หมด แต่ว่าอัลกุรอานพี่น้องวันนี้เราเรียนเนี่ย นอกจากจะเรียนเราไม่ได้จำเป็นต้องเรียนให้ตัฟซีรได้ทั้งเล่มพี่น้องมันก็ไม่ไหว อย่างน้อยที่สุดเราอยู่ในการศึกษาเรียนรู้ เพื่อจะไม่ให้เราเนี่ย ยัมรุกุนะมินัลอิสลาม ไม่ให้เราหลุดออกจากอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่หลุดออกไปอย่างนั้น นี่คือคนประเภทแรกนะ ตรงนี้พอผมพูดตรงนี้พี่น้องครับ นึกคำพูดนะที่ซอฮาบะห์เคยพูดเอาไว้ว่า ซอฮาบะห์บรรดาซอฮาบะห์อาวุโสของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะซอฮาบะห์อาวุโสอาวุโสเลยนะพี่น้อง ลัมยะฮฟัซมินัลกุรอานอิลลาซูเราะห์เอานะฮวะฮะ ซอฮาบะห์อาวุโสบางท่านเนี่ย เขาไม่ได้จำอัลกุรอานหมดทั้งเล่มสามสิบยุซ เขาจำบางซูเราะห์แค่นั้นเอง ฉะนั้นฮาฟิซ อัลกุรอานจำสามสิบยุซ ในสมัยซอฮาบะห์ไม่ใช่ทุกคนจำได้หมดสามสิบยุซพี่น้องไม่ใช่ จำได้บางคน พี่น้องดูสิครับตอนฮาฟิซกุรอานที่เป็นนักท่องจำกุรอานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเจ็ดสิบคนเสียชีวิตลง ท่านอบูบักรอัสซิดดีกจึงมีความคิดต้องรวบรวมกุรอานเป็นเล่มเพราะอะไร สาเหตุหนึ่งเพราะคนทุกคนไม่ได้จำกุรอานได้หมดถ้าไม่มีการรวบรวมเอาไว้กุรอานกลัวจะหายท่านอบูบักรจึงคิด ฟิกเกตความคิดนี้ขึ้น ขอบคุณพี่น้องอาจจะตั้งคำถามว่า ทำไมอัลลอฮ์ไม่ให้ซอฮาบะห์จำกุรอานได้หมดสามสิบยุซทุกคนถ้าซอฮาบะห์ทุกคนจำได้หมดจะไม่มีการรวบรวมกุรอานเป็นเล่มแบบนี้เลย เพราะเขาจำได้แล้วแต่ซอฮาบะห์อัลลอฮ์ให้จำไม่ได้หมด นะดังนั้นซอฮาบะห์เนี่ยไม่ได้จำกุรอานหมดทุกคน แต่ว่า รุซิกู อัลลอฮ์ให้ริสกีกับซอฮาบะห์คือว่า ซอฮาบะห์ทุกคนสามารถปฏิบัติตามอัลกุรอานได้หมดเลย คำสั่งของอัลลอฮ์ ตั้งแต่อักษรแรกจนอักษรสุดท้ายในกุรอาน สามสิบยุซ ซอฮาบะห์อันไหนที่เป็นคำสั่งซอฮาบะห์ทำได้หมดเลยพี่น้อง และซอฮาบะห์บอกว่าจะมีมาในประชาชาติในยุคหนึ่ง เขาเหล่านั้นจะท่องจำอัลกุรอานได้หมดได้เยอะ มินฮุมุสซบีวัลอะมะ ทั้งเด็กทั้งคนตาบอดจะจำกุรอานได้หมดเลยสามสิบยุซ มันจะมีในยุคนั้นพี่น้องคนท่องจำกุรอานจะมีเยอะมากเด็กยังท่องจำสามสิบยุซ คนตาบอดยังท่องจำสามสิบยุซมีไหมมี แต่ซอฮาบะห์บอกว่า เขาเหล่านั้น กลับไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งอัลกุรอานได้แสดงว่าจำอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้ จำอย่างเดียวแต่ทำไม่ได้จริงหรือไม่มีไหมฮะสังคมแบบนั้น เราจำกุรอานได้วันนี้ถึงแม้จะจำไม่ได้หมดสุเราะห์พี่น้องไม่ได้หมดสามสิบยุซ แต่ เราทำตามได้หมดไหมในทุกสุเราะห์ที่เราท่องจำพี่น้องเราก็ทำไม่ได้หมดแต่ซอฮาบะห์ทำได้หมด นี่คือความประเสริฐ นะฮะ ความยิ่งใหญ่ที่ซอฮาบะห์มีในขณะที่พวกเราไม่มี เขาเรียนกุรอานแล้วเขาเข้าใจในอัลกุรอานจริงๆวันนี้ถึงแม้เราท่องจำกุรอานแต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอานเราคือคนหนึ่งที่หายนะพี่น้อง เราคือคนหนึ่งที่หายนะ เราเหมือนมี navigator พี่น้อง เราเหมือนมี Google Map แต่ไม่กดใช้ มีแต่ไม่กดใช้ สุดท้ายมีอย่างเดียวแต่ไม่ได้ไม่ได้กดใช้สุดท้ายก็หลง สุดท้ายก็หลงพี่น้อง ฉะนั้นเมื่อเรามี Navigator เรามี Google Map แล้วเนี่ย <coughs> ศึกษาวิธีใช้แล้วหาให้ได้แล้วใช้ให้คุ้มอินชาอัลลอฮ์รอดพี่น้อง รอดนะจากไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอน นะนี่คือคนประเภทแรกที่หะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงไว้ตรงนี้นะครับคือคนแบบนี้ คนอีกหนึ่งประเภท ที่ออกจากอิสลาม แบบธนูออกจาก คันศรธนูออกจากคันธนูเนี่ย นั่นก็คือ <coughs> คนเหล่านั้นเนี่ย นะครับ ทำอิบาดัตมาก ปฏิบัติอิบาดัตมากถึงแม้ว่าหะดีษนี้นบีจะพูดแค่อัลกุรอานแต่เหมารวมถึงอิบาดัตหลายๆอย่างด้วย คนประเภทนี้ทำอิบาดัตขยัน ทำอิบาดัตมาก แต่ว่าวะลาคินนะ แต่คนเหล่านี้นั้น ไม่มีความเข้าใจใดๆเลยในสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ในสิ่งที่พวกเขาอ่านจนกระทั่ง เกิดเป็นการอุจุบ หรือ ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วกลายเป็นการดูถูกคนอื่นหมดเลยนี่คนประเภทนี้ที่นบีบอกว่า จะออกจากอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่ออกไปจากคันธนู นั่นก็คือคนที่อิบาดัตมากแล้วก็ประมาทในอิบาดัตตัวเองรู้สึกว่าฉันนี่อ่านกุรอาน ฉันนี่ศึกษาอัลกุรอานแล้วฉันนี่ละหมาดได้ห้าเวลาสุดท้ายเกิดความตาเขาเรียกว่า ความลำพองใจแล้วก็ กลายเป็นคนคนนี้เนี่ย นะครับ ยะฮตะกรุนะยะฮตะกรุหมายถึงดูถูกคนอื่นหมดเลย ไม่มีใครดีกว่ากูแหละกูเนี่ยแจ๋วกว่าเพื่อน <coughs> นะฮะทั้งละหมาด ทั้งอ่านกุรอาน เรารู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่นทันทีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่พี่น้องนี่แหละครับที่คนประเภทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันจะออกจากอิสลามเหมือนกับลูกธนูที่ออกจากคันธนูจากการถูกคนยิงไปเลย นี่คือการตะกับบร นี่คือการมันจะกลายมาเป็นระยะในข้างหลัง ชัยฏอนหลอกล่อแม้กระทั่งคนดีแล้วพี่น้องคนอ่านอัลกุรอานแล้ว คนอยู่ในหลักศาสนาแล้ว ยังไม่รอดจากการหลอกของชัยฏอน วันนี้ชัยฏอนหลอกคนกินน้ำท่อมหลอกอีกแบบ ชัยฏอนหลอกคนที่เคร่งครัดอิบาดัตมาหลอกอีกแบบ เคร่งครัดอิบาดัตคนที่อยู่ในหลักศาสนาแล้ว มันไม่ได้หลอกให้เราทิ้งละหมาด แต่มันหลอกให้เราเย่อหยิ่ง ให้เรารู้สึกว่าเราดีกว่าคนอื่น นี่คือการหลอกของชัยฏอนพี่น้อง ถ้าวันนี้พี่น้องรู้สึกว่า <coughs> พี่น้องดีกว่าคนอื่น เรารู้สึกว่าเราเก่งกว่าคนอื่นเรารู้สึกว่าเราประเสริฐกว่าคนอื่นนี่คือการหลอกของชัยฏอนชนิดหนึ่ง คนดีนะครับพี่น้องเขาจะรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยเสมอ คนซอและห์เขาจะไม่มองตัวเองสูงพี่น้องเขาจะมองตัวเองต่ำตลอดเหมือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ เขาเหล่านั้นไม่เคยมานั่งมองและไม่เคยมานั่ง เชิดชูตัวเองว่าเราเนี่ยดีกว่าคนอื่น ไม่มีซอฮาบะห์คนไหนทำแบบนั้นเลยครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนไว้ตรงนี้นะและก็เราได้หะดีษนี้ก็คือว่า <coughs> จง ขยัน นะในการศึกษาตะดับบุรอัลกุรอาน พิจารณาอัลกุรอานศึกษา นะ พยายามศึกษานะครับพี่น้อง อย่าคิดว่ามันยาก เราขอดุอาให้อัลลอฮ์สร้างความเข้าใจแก่เรา พี่น้องก็ต้องเข้าใจแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ สอง ฝึกในการต่ำต้อยอย่าประมาท นะฝึกในการต่ำต้อยอย่าประมาทแล้วอย่าอยู่ในการดูถูกคนไปเนาะ วันนี้ถึงเราจะละหมาดได้ เราทำความดีได้แต่อย่างน้อยที่สุดท่านต้องเชื่อมั่นว่า ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เราทำได้วันนี้คนที่ยังละหมาดไม่ครบ คนที่ยังอ่านกุรอานไม่ได้หน้าที่เราวันนี้พี่น้องคือตักเตือนและขอดุอาให้พวกเขาเราอย่าดูว่าเราดีกว่าเขาเพราะเราไม่รู้หรอกครับ วันกิยามะห์อัลลอฮ์ดูที่หัวใจหัวใจคนเหล่านั้นอาจจะบริสุทธิ์กว่าเราก็ได้ หัวใจคนเหล่านั้นอาจจะมีคุณค่าณที่อัลลอฮ์ยิ่งกว่าเราก็ได้ไม่มีใครวัดใครได้พี่น้องไม่มีใครวัดใครได้นะฮะเราถึงบอกว่า เราอย่าดูถูกวันนี้มองตัวเองให้ต่ำนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่น้องจะไม่มองตัวเองว่าตัวเองสูงส่ง ท่านนบีจะต่ำต้อยท่านนบีจะอยู่อย่างต่ำต้อยท่านนบีจะชอบคนยากจนท่านนบีเตือนอบูซัรอัลกิฟารีซอฮาบะห์นะครับฮุบบุลมาซากีนจงให้รักคนจน ท่านนบีนะครับกรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีสอนซอฮาบะห์จงรักกับคนจน และจงนั่งร่วมกับคนยากจนการอยู่กับคนยากจนการนั่งกับคนรากหญ้ามันจะทำให้หัวใจเราต่ำต้อยลงสังเกตพี่น้องไอ้คนบ้าที่ชอบแขวนกับพวกมีอำนาจนะเห็นคนมีอำนาจไม่ได้ชอบไปเดินตามเขาก็ไม่ได้สนใจเราหรอกเราว่าความสุขที่เดินตามเคยเห็นไหมฮะต่ำต้อยจริงๆคนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นระดับอาจารย์เป็นโต๊ะครูเป็นบาบอเป็นอุสตาดเป็นอิหม่ามก็แล้วแต่ ผมก็ตำหนิเลยนะฮะ เราเห็นคนมีอำนาจเราอยากจะอยากจะตีซีเราไปเดินตามงอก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 หมดศักดิ์ศรีความเป็นมุสลิมเลยพี่น้องเราไปเดินตามทำไมอ่ะ เออถ้าเขาเรียกแล้วมีธุระว่าไปอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เรียกเราเสนอหน้าเพื่อจะติดตามไปเรื่องอะไรพี่น้องนี่คือคนที่รักคนมีอำนาจแล้วคนประเภทนี้ไม่ค่อยรักคนจนหรอกพี่น้องแล้วใครที่ไม่รักคนจนเนี่ยเชื่อผมนะครับหัวใจมันตะกบดทางนั้นเลย วันนี้จะทำยังไงต้องอยู่กับเขาบ้าง นั่งกับคนจนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งกับคนจนแย่กับเด็ก ผู้นำระดับท่านนบีเนี่ยนะครับพี่น้องมันไม่ใช่ผู้นำระดับนี้เนี่ย <coughs> อย่าเรียกว่าผู้นำเลยพี่น้องยิ่งกว่าผู้นำ ไม่ใช่ประธานาธิบดีนะครับไม่ใช่นายกรัฐมนตรีพี่น้องศาสดานะฮะรอซูลนะครับและเป็นรอซูลที่แท้จริงท่านนบีนั่งกับเด็ก <coughs> ท่านนบีคุยกับคนยากจนท่านนบีนั่งบนดินท่านนบีทานอาหารกับซอฮาบะห์ท่านนบีทานนี่คือการอยู่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แบบนี้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์ความตะกบรเราหมด ความยิ่งใหญ่เราหมด แต่เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราใหญ่กว่าเขา เราเก่งกว่าคนอื่นเราละหมาดครบเราเคร่งศาสนาเราประเสริฐกว่าคนอื่นนี่คือลักษณะอิบลิสละนะตุลลอฮ์อะลัย อิบลิสเป็นคนมันเป็นตัวที่พูดกับอัลลอฮ์พี่น้องจำได้ไหม สาเหตุเดียวที่ไม่สุญูดกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามอานะคอยรุมมิน ฉันดีกว่าเขายาอัลลอฮ์ อิบลิสไม่ได้ปฏิเสธการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์นะครับ อิบลิสยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า อิบลิสกลัวอัลลอฮ์นะครับพี่น้อง แต่ความยโสและความตะกบัรของมัน ความไม่ยอมลงให้กับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเพราะมันถือว่าฉันดีกว่าอาดัม แค่รู้สึกแบบนี้เองพี่น้องครับบอกว่า ฉันดีกว่าอาดัมฉันดีกว่าเขา ถึงแม้อัลลอฮ์ใช้อิบลิสสุญูดมันก็ไม่สุญูดแสดงว่ามันยอมแลก แลกเข้านรก เพราะความตะกบุรและริษยาของมัน นะ แล้วริษยาพี่น้องครับผมเลยบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดในสังคมเอาแบบอย่างท่านนบีไปใช้พี่น้องจะไม่มีการดูถูกคนเด็ดขาด อย่าคิดอย่างเดียวพี่น้องว่า ลาฟัดละลิอะฮัดินอะลาอะฮัดินไม่มีใครดีกว่าใครทั้งสิ้นอิลลาบิตตักวานอกจากคนที่มีความยำเกรงเท่านั้นอัลลอฮ์ย้ำตรงนี้ให้เราเข้าใจนะว่า อินนะอักรอมะคุมอินดัลลอฮ์อัตกอคุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกเจ้าณที่อัลลอฮ์คือคนที่มีความยำเกรงที่สุดวันนี้วัดไม่ได้พี่น้องไม่มีตัวเทสนะว่าใครจะยำเกรงไม่ยำเกรง บางคนนะพี่น้องใส่หมวกเปียใส่เสื้อโต๊บเครายาวแต่หัวใจชั่วก็มีปฏิบัติออกมาเลวร้ายก็มี ชอบนินทาก็มีพูดมันก็มี บางคนถอดเสื้อพี่น้องทำตัว ดูไม่ได้เลยแต่หัวใจเขาอาจจะดีกว่าคนใส่โต๊บก็ได้ มันวัดกันไม่ได้คนใส่ลีวายเนี่ยอาจจะดีกว่าคนใส่สโรงก็ได้ คนใส่โต๊บอาจจะดีกว่าคนใส่เสื้อเชิ้ตและคนใส่เสื้อเชิ้ตก็อาจจะดีกว่าคนใส่โต๊บก็ได้วัดกันไม่ได้พี่น้องเครื่องแต่งกายไม่มีทางวัดความดีของคนเด็ดขาด ตลอดกาล ไม่มีทางวัดตลอดกาลเพราะอย่าลืมนะ ซอฮาบะห์เนี่ยเวลาพิชิตเมืองต่างๆเนี่ย เวลาไปอันดาลุสนะเวลาไปเปอร์เซียเวลาไปทางกูฟะทางอิรักพิชิตแล้วซอฮาบะห์ในก่อนขยายอิสลามไปทั่วโลก ซอฮาบะห์เวลาเอาอิสลามเข้าไปในประเทศไหนเนี่ย แล้วยิ่งใหญ่ในประเทศนั้นเนี่ย ผู้คนก็จะเปลี่ยนมาปฏิบัติตามหลักอิสลามอย่างเต็มใจแต่ ซอฮาบะห์จะไม่ให้คนเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการแต่งกายเลยชาวอันดาลุสแต่งตัวแบบไหนก็แต่งตัวแบบนั้นตราบใดที่ไม่ผิดหลักศาสนานะครับ คนอียิปต์ใส่เสื้อผ้าแบบไหนใส่แบบนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่าต้องแต่งเหมือนคนซาอุดีเปล่าแสดงว่าเครื่องแต่งกายไม่เกี่ยวอะไรเลยกับหลักศาสนาหลักศาสนาอย่างเดียวเองพี่น้องให้ปิดเอาเราะห์แค่นั้นเอง จะปิดเอาเราะห์ด้วยผ้ายีนจะปิดเอาเราะห์ด้วยกางเกงล่มจะปิดเอาเราะห์ด้วยผ้าสรงจะปิดเอาเราะห์ด้วยเสื้อโต๊บเรื่องของท่าน ใส่โต๊บไม่ได้ดีกว่าใส่กางเกงยีนพี่น้องเหมือนกัน เหมือนกันนะเหมือนกันในเรื่องอะไรในเรื่องที่อัลลอฮ์จะวัดคือความตักวา ความยำเกรงนะอันนั้นคือสำคัญที่สุดพี่น้องยิ่งกว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับผมเลยบอกตรงนี้นะพี่น้องว่า <coughs> อย่าดูถูกคนหะดีษนี้เป็นการเตือนและอีกหะดีษหนึ่งที่จะเตือน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนคนหนึ่งทำอามันชาวสวรรค์มาจนเขากับสวรรค์เนี่ยใกล้กันละ สุดท้ายก็ไปทำอามันของชาวนรก และเขาก็ได้ไปนรก คนคนหนึ่งอยู่ในความชั่วมาตลอด จนระหว่างเขากับนรกแค่ศอกเดียวพี่น้องสุดท้ายเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทำความดีและเขาก็ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นี่คือ เกมแห่งชีวิตจริงพี่น้อง ตอนจบจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ วันนี้เราละหมาดแต่ไม่รู้ว่าจะจบชีวิตอย่างมุมินหรือไม่ วันนี้คนกินเหล้า <coughs> ก็ไม่ได้เป็นตัววัดว่าสุดท้ายมันต้องจบชีวิตในสภาพกินเหล้า เราไม่รู้ตอนจบทุกคนนะครับพี่น้องทุกวันนี้เราลุ้นตอนจบของชีวิตว่าเราจะจบกันยังไง นะเราลุ้นชีวิตแต่ละคนและเราก็ไม่ต้องวุ่นวายไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาเยอะ นะไม่ต้องไปยุ่งไปน้องไอ้คนนั้นจะเป็นไม่เกี่ยว ยุ่งกับชีวิตตัวเองพอ <coughs> นะเอาชีวิตท่าน เอาชีวิตลูกเอาชีวิตเมียดูชีวิตพ่อแม่ดูญาติใกล้ชิดท่าน แล้วก็ประคับประคองกันไปนะและหลังจากนั้นพี่น้องร่วม พรรคพวกเราขอดุอาให้กันและกันและอินชาอัลลอฮ์เราจะสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับพี่น้องนะฮะ